สวัสดีครับผมช่องครับผมก็มาวันนี้เรามาเล่น Minecraft คนเดียว EP 6ตอนนี้ผมเจอเหวนะครับ เราจะโดดไปลงเหวนะครับ เราโดดมาลงเหวนะครับนี่คือเหวนะครับผู้ชม เราเจอแร่เป็น เลสโตนนะครับ ตอนนี้เราต้องหานะครับ อุ้ย เฮ้ยเพชร เฮ้ยผมเจอเพชรอ่ะผู้ชม เฮ้ย นี่ผมไม่โกงเลยนะผู้ชม สาบานเลยจริงๆผู้ชมดูดิ เฮ้ยผมเจอเพชรนะกี่ก้อนนะอย่ารู้อ่ะ นี่ขนาดเราอยู่ในนี่ปีนี้เลยเนี่ยผมยังเจอเพชรอยู่นี่ น้ำเยอะจังเลยผู้ชมทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย ดูดิเหว เฮ้ยเราเจอเพชรอ่ะผู้ชม มีบุ้งไหมเฮ้ยไอ้ ทำไงดีอ่ะผู้ชม กูจะว่า ทำไงดี โอ้ย ไฟไหม้ นี่นะครับผมเจอไม่ได้ ทำไมไฟไหม้เนี่ย ดีใจมากเลยนะครับผู้ชมเจอเพชรนะครับ อยากรู้ว่าเจอกี่ก้อน สาบานเลยนะครับผู้ชมเมื่อกี้ผมตอนที่ผมทำคลิปผมอยู่ข้างบนตรงนู้นใช่ไหมแล้วเห็นว่าผมเจอเหวที่แถวแถวบริเวณนั้นอ่ะก็เลยตกลงมา เฮ้ยเจอเพชรเฉยอ่ะ นี่เอาเลย อย่าโลภอย่าโลภอย่าโลภ มาทำไม กี่ก้อนอ่ะ อ๋อของเต็มแล้วหรือ ก็ต้องไม่เอา อย่าโลภ นิดเดียวผู้ชมลาวา3 ก้อน เกือบเสียเพชรไป ดูดิผู้ชม โอ้เยอะมากข้างบนด้วยนะครับผมเจอเพชรนะครับเจอเยอะมากเลย ตึ๊บ ห้าก้อนเนี่ยนะ โอ้สาดีใจ ดูดิ เจอเพชรเฉยเลย ผมดวงดีจังเลยนะครับผู้ชมผมเห็นเหวแล้วก็ โดดลงมาเลยนะครับพอโดดลงถึงเห็นเพชร แต่ตอนนี้ หลบก่อน เฮ้ย ทางปลอดภัย ทางสะดวก นี่ ขอหน่อยแล้วกันต่างน้ำโอ้เจ๋อะไร ได้น้ำมาแล้วนะครับผู้ชมดู เป็นหิน obsidian แล้วเราจะได้ obsidian ไปทำประตู Nether เลย ดูดิกันนะ ผู้ชมครับผมนี่ผมโชคดีมากเลยผมเจอเพชรหน้าก้อนแล้ว นี่เหมือนผม เมื่อก่อนผมใช้ขุดเร็วไม่เห็นจะเจอเพชรเลยนะครับแต่ว่าเจอตั้งนานเนี่ย EP ไหนไม่รู้ นี่เราจะได้ไปประตู Nether 5ก้อนเหลือ2ก้อน เราใช้กี่ก้อนวะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ก้อน แต่ว่าที่เราก็ต้องหาคือ โอ้ยของพังเลยแค่แขนสักหน่อย ดูสิ ว่ามันจะเป็นอะไร ผมดีใจมากๆเลยนะครับ ดูดิอุปกรณ์เกาะของผม ได้มาไหม ไม่ได้มาแล้วก็ดูดไปลาวาและของก็ เต็ม เฮ้ยอะไรหงุดหงิด ผมเจอโกนใครนะครับผู้ชมดูสิ แปลกมาก ผมไม่ได้ไปเอาจากโหมดสร้างสรรค์จริงๆนะครับผู้ชมจริงๆนะ จริงๆเลยผู้ชมโหมดสร้างสรรค์ผมไม่ได้เอา เหล็กอ่ะผมก็มาจากเหมืองเก่า แล้วก็ผมเดินเล่นๆไปถางหญ้านะได้นี้มาด้วยหญ้าเห็นไหม22แล้วผมเห็นเหมืองแล้วก็โดดลงมาไม่ได้โดดตรวจสอบอะไรเลย กี่ก้อนแล้วตอนนี้3ดวงดีมาก 4โอ้ย 4มันก็ต้องเป็น5 5 5แล้วก็6 6มันก็ต้องเป็น7 7มันก็ต้องเป็น เดี๋ยวเราไปทำเลเตอร์ที่ดีๆนะครับ8 8แล้วก็มันต้องเป็น9 9จากนั้นมันก็ต้องเป็น10พามพามดีใจมากเลย ผมบอกแล้วถ้าผมเจอเพชรผมไปประตูเลเตอร์แน่นอน อ๋อ ไปเลย โอ้ ไปเจออันนี้ด้วยล่ะ รีบไปไหนนะครับผู้ชม เจอของดีขนาดนี้เอาเลย นี่ปึ๊บ ปึ๊บ โชคดีมากผู้ชมผมไม่ได้วางนะครับสาบานเลยนะครับ ผมเจอเหวแล้วก็ผมว่าเอาที่อัดคลิปแล้วก็ผมจะทำเสียงเพลง แบบนั้นแหละ แล้วพอตกลงมาเรื่อยมาก็พบลาวา แต่ถ้าว่าใครวางอ่ะมันจะเกินประมาณ12กว่าก้อนอ่ะต้องวางหมดสร้างสรรค์นี่แค่5ก้อนนี่ แล้วใครจะวางแล้วผมไม่ได้วางดิ ตอนนี้ผมจะขึ้นแบบสเต็ปใหม่ เดิมเดิมดีเดิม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 ดีเดิมเดิมทำไงดีครับโอเคผู้ชมเราจะวางบล็อกขึ้นต่อไปนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ลาวาก็ไม่ได้ผลเลย ผมเจอเหล็กตรงนู้นด้วยเดี๋ยวแวะไปเก็บเหล็กสักหน่อย โอเคผู้ชมเราก็แวะเก็บเหล็กแล้วก็เดี๋ยวเราลาคลิปกันก่อนนะครับโอ้ไม่ พอดียังมีเหล็กอยู่ เสียดายของตกเลยเมื่อกี้ เอา เราเก็บไม่ได้ ปึ๊บ เหล็กเป็นเหล็ก โอเค ลากันไปก่อนนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเจอของดีนะครับคลิปนี้ เราขออนุญาตตัวลาไปก่อนนะครับก็ เราก็จะขออนุญาตลาก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้าเราก็เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ